นวนิยาย ผจญภัยทุ่งกุลาร้องไห้ โดยคำพูน บุญทวี ตอนที่ 23.2 นายขอมพูดจบ ก็มีลูกกระต่ายฝูงหนึ่งโผล่ออกมาจากโพรงโคนต้นตะบองเพชร แต่ละตัวมีหนวดหลอมแหลมน่ารัก มีใบหูสองข้างสีทองคำเหลืองอร่าม นายขอมเดินย่องเข้าไปพลางดีดมือแปะแปะแปะ ลูกกระต่ายสองตัวกระโดดหยอยเข้าอุ้งมือจึงอุ้มไว้อย่างว่องไว ขอลูกกระต่ายมีหูเป็นสีทองไปเลี้ยงไว้เถอะ เด็กชายหมีวิ่งไปจะจับบ้าง ก็มีกระต่ายตัวใหญ่สี่ตัวโผล่มาขู่ฟ่อฟ่อฟ่อ หูของมันเป็นสีทองคำเหมือนกับตัวในมือของนายขอม ทำให้เด็กชายหมีไล่จับ พลันนั้นกระต่ายตัวหนึ่งโผนเข้าแย่งลูกของมันจากมือนายขอม นายขอมร้องจากวิ่งอุตลุด เท่านั้นยังไม่พอ มีกระต่ายตัวใหญ่โผล่มาอีก 10 ตัว โผนเข้าหาพวกนายขอมกับเด็กชายหมีจ้าละหวั่น พ่อขาวจึงชวนเพื่อนวิ่งไปทางขวามืออย่างเร่งรุด อึดใจหนึ่ง ฟ้าบนหัวแลบแปลบปราบเสียงเปรี้ยงปร้าง ทุกคนยืนจังงังเหมือนถูกมนต์สะกด ความมืดปกคลุมลงมามืดมิดไปทั่วฟ้านภาอากาศ ซ้ำมีหนำลมแรงพัดโอ้มาหวือหวือหวือ มีเสียงเด็กชายหมีตะโกนขึ้นว่า พวกไอ้ขาวแล่นไปทางขวามือแล้ว จึงพากันวิ่งตามไปในท่ามกลางความมืดมิด ประมาณสูบยาหมดครึ่งมวน พายุใหญ่จึงอ่อนแรง นายตูมลุกขึ้นยืนตะโกนเสียงดังลั่นว่า เฮ้ย พวกนายปานไปอยู่ทางใดน้อ มีเสียงตอบมาว่า อยู่ทางนี้ จึงพากันวิ่งไปทางเสียงนั้น มองเห็นเด็กชายขาวกับเด็กชายปานวิ่งไปเหยาะๆ จึงวิ่งตามไปอย่างเร่งรุด วิ่งไปประมาณ 400 ก้าวก็เห็นพวกเด็กชายขาวยืนอยู่ขอบน้ำสระแห่งหนึ่ง พลางถอนใจเฮือกใหญ่ พวกพ่อขาวกับนายขอมหายไปทางโน้น เด็กชายปานบอกพลางชี้มือลงไปในสระน้ำ นายตูมถามว่า สระน้ำอะไรมีก้อนหินโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำแบบนั้นล่ะ เด็กชายขาวตอบว่า บ่ฮู้ดอก สระน้ำแห่งนี้กะมังที่พระฤาษีบอกว่าอย่าเข้าไปใกล้ นายเป้งหน่วยกล้าตายพูดขึ้นว่า เห็นพวกพ่อขาวแล่นลงไปในขอบสระลางๆ แล้วเห็นรองเท้าสานของพ่อขาววางอยู่ใกล้ริมน้ำ จึงรีบไปหิ้วหูรองเท้าขึ้น ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นของพ่อขาวอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ของคนอื่นทำไมไม่เห็นหล่นอยู่ และจะพากันหายไปได้อย่างไร คือข้อถกเถียงกันอย่างหน้าดำคร่ำเครียด กว่าจะรู้ว่าจำนวนคนหายไปอย่างลึกลับกี่คน เมื่อนายตูมนึกขึ้นได้ หนึ่ง กู สอง บัวขาว สาม บักปาน สี่ หมอยาน้อย ห้า นายเป้ง มา 30 หายไป 25 คน มันพากันไปไหนหมด นายเป้งว่าพลางถอนใจเฮือกใหญ่ <sighs> เอ๊ะ หรือว่าพวกมันพากันลงสระ กระโดดลงในสระกันหมด หมอยาน้อยให้ความเห็น หรือว่าดินทรายขอบสระน้ำดูดลงไปใต้เมืองบาดาล นายตูมว่า หรือว่าแผ่นดินสูบ นายเป้งพูดอีก คนถูกแผ่นดินสูบหรือแม่ธรณีสูบต้องเป็นคนฆ่าพ่อฆ่าแม่ หรือฆ่าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า หรือว่าเผาวัดเผาวา หมอยาน้อยว่า แล้วในที่สุดลงความเห็นกันว่า ต้องนั่งรอคอยอยู่ที่ขอบสระน้ำไปพลางก่อน เพื่อจะมีสิ่งบอกเหตุให้รู้ว่า 25 คนหายไปไหน เด็กชายขาวคุกเข่าพนมมือ หันหน้าลงไปในสระน้ำ พูดเสียงสั่นระรัวว่า สาธุเด้อ เจ้าพ่อทุ่งกุลาร้องไห้เอ้ย พวกพ่อขาวหายไปอยู่หนใด ซ่อยแสดงให้รู้ด้วยเถิด เจ้าที่ผู้สถิตอยู่ก้อนหิน กลางน้ำ หลุโตนพวกข่อยแหน่ พวกข่อยพากันมาชมทุ่งและหายาไปรักษาคนเป็นโรคขี้ทูดเด้อ สาธุ ทั้งห้าคนนั่งกอดเข่า ผ้าขาวม้าโพกศีรษะจ้องลงไปในสระน้ำและก้อนหินแทบไม่กระพริบตา แต่นั่งอยู่ตรงตะวันลอยอยู่ตรงหัวก็เหมือนตะวันไม่เป็นใจสักนิด ทุกคนทนนั่งจนร้อนรุ่ม ตะวันบ่ายคล้อยลง 2 วา นายไก่หมอยาให้ความเห็นว่า น้ำกินในบั้งทิงเหลือน้อยเต็มที ท้องไส้ก็เริ่มขอข้าวกินเสียงดังจ๊อกจ๊อกจ๊อกแล้ว ควรกลับไปกินข้าวก่อนมานอนเฝ้าอยู่ที่นี่อีก ทั้งสี่คนลงความเห็นว่า และจะพยายามจิบน้ำในบั้งทิงแก้คอแห้งพอมีแรง แล้วเดินย้อนกลับไปทางเก่า ก้มดูโพรงดินใต้ต้นตะบองเพชรรอบขอบสระ ไม่เห็นรอยตีนกระต่ายสักรอยเดียว เพราะถูกทรายกลบตอนลมพัดเมื่อครู่ นายตูมยืนอยู่หลังเพื่อนพึมพำว่า อย่าไปดูมันเลย ถ้ากระต่ายมันโผล่ขึ้นมาอีกขี้คร้านแล่นหนี หมอยาน้อยพูดเสียงสั่นๆว่า เพราะกระต่ายหูเป็นทองแท้ๆ พ่อขาวจึงเป็นอย่างว่า แล้วสาวเท้าเดินตามเด็กชายคู่แฝดไปด้วยความละล้าละลัง เวลามีเสียงนกร้องขึ้นก็พากันหันกลับ อนิจจา เห็นแต่ประกายแดดระยิบระยับจนแสบลูกตา ลมเบาพัดมา ก็เหมือนมีเปลวไฟไหม้ทุ่งไม่มีผิด ช่วงหนึ่งนายตูมบ่นว่า สงสารเด็กชายหมีเหลือเกิน มันต้องพลัดพรากเพราะอีนกเอี้ยงเสี่ยวรักของมัน เด็กชายปานพูดขึ้นว่า ไม่แน่นักดอก มันอาจจะกลับคืนมาสักมื้อหนึ่ง เพราะพ่อชีปะขาวหัวโล้นกระซิบให้ฟังว่า พระฤาษีมอบลูกอมให้มันกินลูกหนึ่ง ดวงตะวันลอยต่ำลงมากแล้ว แต่แดดยังทาบท้องทุ่งทะเลทรายอยู่ระยิบระยับ ขณะนี้ลุงบุญเพ็งกับพวกกำลังเดินออกจากชายป่าอย่างเร่งรีบ มีป้าหวด นางคำแพง และนางสีดา หาบคอนของกินเดินตาม ส่วนชายอีกกลุ่มก็สะพายกระบอกใส่น้ำ ทั้งหอกดาบตามหลังด้วยความหดหู่ ทุกคนคิดตรงกันว่าถ้าพวกไปท่องเที่ยวไม่ถูกผีหลอกกลางทะเลทรายก็หิวน้ำตายกันหมด พอดีพระฤาษีไม่อยู่ หากไม่เห็นพวกมันพวกเราจะทำอย่างไรหนอ ลุงบุญเพ็งพูดขึ้นว่า ถึงพวกมันจะเผชิญโรคร้าย หรือภัยร้ายก็คิดว่าต้องมีเหลือรอดชีวิตมาสักคนหนึ่ง แต่ละคนล้วนทรหดบึกบึนทั้งนั้นแหละ ลุงบุญเพ็งพูดจบ นายมั่งพูดเสียงดังว่า พุ่นพุ่นพุ่น มีคนมาแล้ว ทุกคนป้องมือไปยังภาพข้างหน้า พึมพำขึ้นว่า ไปกัน 30 เหลือมาห้าคน นอกนั้นมันไปไสหมดน้อ นางสาวนกเอี้ยงพูดเสียงสั่นระรัวว่า ถ้ามีบักหมีกลับมาด้วย ต้องเห็นมันแล่นออกหน้ามาแล้ว สองฝ่ายเดินดาหน้าเข้าหากัน พร้อมเสียงถามกันเสียงแซ่ ไม่นานนักสองฝ่ายก็หยุดยืนถอนใจใหญ่ บ่ฮู้ว่าทรายดูดพวกเราหรือลมหอบไป เด็กชายขาวรายงานหลังจากคนอื่นเล่าให้ฟัง อยากเฝ้าอยู่ถึงมืดค่ำก็กลัวหิวข้าวหิวน้ำตายกันหมด หมอยาน้อยพูดต่อ บักหมีก็หายไปแล้ว เสียงหนึ่งบอก พลันนั้นนางสาวนกเอี้ยงล้มฟุบลงดินชักดิ้นชักงอ น้ำลายฟูมปาก ลุงแจ้งกับนายแปลกต้องลงมือปฐมพยาบาลอุตลุด ส่วนป้าหวดและนางคำแพงก็เอาแต่นั่งร้องไห้ปิมจะขาดใจตาย เวลาผ่านไปประมาณสักสูบยาหมดมวน นกเอี้ยงจึงลืมตาตื่น แล้วหัวหนุนตักลุงบุญเพ็ง ลุงแจ้งละเลงยาลูกกลอนของพระฤาษีกรอกปาก อ้าปากขึ้นให้หมด อีหลานเอ้ย กลืนลงไป นกเอี้ยงทำตามบอก ไม่นานนักเธอก็เบิ่งตาไปรอบทิศ ลุงบุญเพ็งประคองให้ลุกนั่ง แล้วฟังคำเล่าของพวกห้าคนเสียงพึมพำ นายมั่งพูดขึ้นว่า เพราะพ่อขาวกับนายขอมอยากได้กระต่ายหูเป็นทองคำ ส่วนเด็กชายหมีกำลังคึกคะนองอยู่พอดี เลยหายสาบสูญไป นายแปลกพูดว่า พระฤาษีเคยห้ามไว้ว่าอย่าไปใกล้หนองน้ำแห่งหนึ่ง ส่วนฝูงกระต่ายที่ว่าคงเป็นผีคนโบราณเลี้ยงไว้แน่ๆ ลุงบุญเพ็งตัดบทขึ้นว่า นกเอี้ยงขี่เอวกอดคออีคำแพงไว้แน่น พาไปพักในไร่ นายตกของกินที่เตรียมมาก็เอาไปกินมื้อเย็นพร้อมกันเสียให้เสร็จ แล้วทุกคนเดินตามหลังนางคำแพงไปด้วยใจตุ้มๆ ต่อมๆ ทุกคนลืมเสียสนิทว่ากินข้าวมื้อเย็นเวลาไหน พากันออกจากไร่ไปพักนอนที่เกวียนจอดอยู่ ก็ปรึกษากันแทบไม่ได้หลับ เวลามีเสียงนกกลางคืนร้องขึ้น ลุงบุญเพ็งก็นั่งเงี่ยหูฟังด้วยใจระทึก เวลาวัวเทียมเกวียนจามฟืดฟืดฟืด นึกว่าเป็นเสียงจามของพวกพ่อขาวก็ลุกนั่งอย่างรวดเร็ว แต่แล้วมีเสียงลมทุ่งพัดยอดไม้ จึงล้มหัวลงนอนอีก สามหญิงแม่ครัวก็นอนขดตัวงอเข่า ภาวนาอยู่ในใจทุกลมหายใจเข้าออก ถ้าพวกพ่อขาวเป็นตายร้ายดีอย่างไร ขอให้มาเข้าฝันด้วยเถิด นกเอี้ยงพลิกตัวแต่ละทีก็ครางฮือเหมือนปวดใจยิ่งนัก ลุงบุญเพ็งตื่นก่อนเพื่อนแต่เช้ามืด นั่งสวดมนต์ไหว้พระในใจ แล้วลงจากเกวียนเดินกลับไปมาอยู่ชายป่า พลางคิดแทบหัวระเบิด กว่า 19 ชีวิตตื่นขึ้นมาฟ้าก็แจ้งจ่างป่างพอดี ลุงบุญเพ็งใช้ให้ทุกคนสวดมนต์ไหว้พระ แต่นางสาวนกเอี้ยงกลับสะอื้นฮักฮักฮัก บางช่วงพูดเหมือนละเมอว่า บักหมีเอ้ย มึงไปอยู่ไส ถิ่มกูไว้ผู้เดียว ถ้าบ่กลับมากูกลั้นใจตายแน่ๆ ลุงบุญเพ็งพึมพำขึ้นว่า ข่มใจไว้เถิดลูกเอ้ย ให้รู้แน่ว่าพวกมันหายสาบสูญไปจริงค่อยร้องไห้ แล้วลุงบุญเพ็งก็เดินมือไขว้หลัง กลับไปกลับมาเหมือนเสือถูกขัง นายแปลกเดินมาบอกว่าให้รีบพากันไปกินข้าวเช้า แล้วออกเดินทางไปหาพวกพ่อขาวก่อนแดดร้อนกันเถิด ทุกคนจึงออกเดินตามหลังนายแปลกไปด้วยใจห่อเหี่ยว ลุงแก้งยืนอยู่ปากทางเข้ากระท่อมพระฤาษีพูดว่า บนบานเทพารักษ์ทั้งพระฤาษีให้รีบกลับมาแล้วละ ขอให้ทุกคนรีบไปถึงสระน้ำแล้วคอยดูจนถึงยามเย็นกันเถิด ลุงบุญเพ็งรับคำว่า เออ แล้วไปพนมมือใกล้งูเหลือมพร้อมพูดว่า รู้ข่าวพวกบักหมีไหมงูเหลือม บักหมีที่บอกว่าจะมาฟังเสียงผิวปากของเจ้านั่นแหละ งูเหลือมพูดว่า หือ คำเดียว ลุงบุญเพ็งจึงออกเดินไปด้วยใจห่อเหี่ยว นางสาวนกเอี้ยงอยู่หลังสุดกราบลงใกล้งูเหลือมพูดเสียงสั่นระรัวเหมือนคนไข้หนักว่า บักหมีไปอยู่หนใด ไปเอามันกลับมาเถิดไอ้งูเหลือมเอ้ย งูเหลือมรับปากว่า เออ เออ สองครั้งแล้วเงียบกริบ พากันกลับไปกลับมาเฝ้ารอคอยคนที่หายไปอยู่ 3 วัน 3 คืน ไม่รู้เลยว่าไปอยู่หนไหน ผู้มีความทุกข์ที่สุดประหนึ่งมีครกตำข้าวทูนอยู่บนศีรษะคือลุงบุญเพ็งนั่นเอง ถึงวันที่ 4 ต่อมาลุงบุญเพ็งแทบอกระเบิดแล้วสิ จะอะไรอีกเล่า ก็นายมั่งกับหน่วยรักษาความปลอดภัยหายไปตอนเย็นนั่นแหละ มิหนำซ้ำยังนำเกวียนเทียมวัวไปเกือบหมด นางคำแพงเล่าให้ลุงบุญเพ็งฟังว่า ไปเรียกนายมั่งมากินข้าวมื้อเย็น เห็นแต่เกวียนสองเล่มกับวัวสี่ตัวเท่านั้น ป้าหวดเสริมขึ้นว่า เมื่อวานนี้พวกหนีกลับไปกินข้าวเที่ยง ไม่พูดอันใดสักคำ ถามว่าเกิดอะไรขึ้น นายมั่งก็บอกว่า เหม็นเบื่อขี้หน้าเพื่อนร่วมทางที่สุด นายตูมพูดว่า จะเล่าให้ลุงบุญเพ็งฟังก็ไม่มีโอกาส เพราะเห็นหน้าลุงบุญเพ็งทีใด มีแต่โศกเศร้า เมื่อคืนผ่านมานายมั่งยังบ่นว่า อยู่กินแบบซ้ำซากจำเจและไม่มีความแน่นอน ลุงบุญเพ็งพูดเสียงสั่นเหมือนไข้หนักว่า เป็นอันว่าหายไป25คน รวมกับพวกนายมั่งเป็น37คนพอดี จากบ้านมา50เหลือเพียง30คน นายตูมพูดสีหน้าโศกเศร้า ลุงบุญเพ็งยกมือท่วมหัวสาธุ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพวกนายมั่งกลับไปถึงบ้านเรือนเถิด ข้อยหวังดีต่อพวกมันแต่บ่รู้เสียแล้ว เจ้าสิพากันกลับหรือเดินหน้า ป้าหวดถาม เดินหน้าต่อไป ลุงบุญเพ็งตอบเสียงหนักแน่น กินข้าวอิ่มกันแล้ว จึงกลับไปที่พักโดยไม่มีเสียงพูดสักคำ ต่อจากนั้นไม่มีใครสนใจกันว่านอนหลับเมื่อไหร่ มีแต่ลุงบุญเพ็งกับนายตูมปรึกษากัน ถึงเที่ยงคืนจึงนอนหลับอยู่ใต้ท้องเกวียน ลุงบุญเพ็งตื่นเช้าก่อนใคร ย่องไปเห็นนางสาวนกเอี้ยงนอนอยู่บนเกวียนคนเดียว กรนชอดชอด จึงกระแอมไอแล้วพูดว่า ลูกนกเอี้ยงของพ่อตื่นขึ้นไปช่วยนางสีดาทำของกินกันเถิด พ่อเคยสอนเจ้าแล้วว่าจงเตรียมกายเตรียมใจไว้รับความผิดหวัง ทำใจให้เข้มแข็งไว้ อย่าให้ขวัญบินหนี เพื่อต่อสู้ไปในวันหน้า ลุงบุญเพ็งพูดเท่านั้นก็มีลุงแจ้งเดินมาบอกว่า พระฤาษีกลับมาอยู่ในร่างแล้ว ลุงบุญเพ็งจึงปลุกทุกคนให้ลุกตื่น ต่างคนต่างพนมมือสวดมนต์แล้วเดินแกมวิ่งไปทางสำนักพระฤาษีด้วยใจเต้นคับอก ไปถึงที่อยู่ของงูเหลือมเห็นแต่ตั่งนั่งจึงถามว่า งูเหลือมไปไหน ลุงแจ้งบอกว่า มันคงไปหากินในป่า หรือไม่ก็ไปเล่นสาวงูเหลือม บางวันมันกลับมาตอนเย็นพร้อมผิวปากเป็นทำนองเพราะพริ้งยิ่งนัก ขณะนี้พระฤาษีหัวเราะฮ่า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 อยู่บนแคร่นั่ง พูดขึ้นว่า มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นแล้วหรือ จะทำอย่างใดต่อไปมาปรึกษากันก่อน ทำใจเข้มแข็งไว้ ไม่เช่นนั้นจะพากันป่วยไข้ตายอยู่กลางทุ่งกุลากันหมด ทุ่งแห่งนี้เปรียบเสมือนห้องสมุดกว้างใหญ่ จะเป็นที่ค้นคว้าหาหลักฐานโบราณของคนรุ่นใหม่ในหลายพันปีข้างหน้า พระฤาษีพูดอีกว่า แม่นบ่พ่อบุญเพ็งและป้าหวด พระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ว่า การสูญเสียของรักของแพงเป็นทุกข์มหันต์ ทำอันใดบ่ได้ดังใจก็เป็นทุกข์อันนั้น ไปเบิ่งเขาเตรียมงานซ่อมแซมธาตุใส่กระดูกพระพุทธเจ้าที่ภูกำพร้าเพิ่งกลับมาเมื่อครู่นี้ ภูกำพร้าอยู่หนใด ลุงบุญเพ็งถาม พระฤาษีบอกว่า อยู่ใกล้ลำน้ำโขงตรงข้ามเมืองลาวทางทิศตะวันออกโน้น อันว่าธาตุหรือเจดีย์ที่ว่านี้ พระอรหันต์ศิษย์ของพระพุทธเจ้า เชิญชวนชาวพุทธศาสนิกชนสร้างไว้บรรจุกระดูกหน้าอกของพระพุทธเจ้า หลังจากพระองค์ทรงเข้าสู่ปรินิพพาน พระธาตุหรือเจดีย์ที่ว่านี้มีชื่อว่าอุรังคธาตุ หมายถึงธาตุหรือเจดีย์บรรจุกระดูกหน้าอกของพระพุทธเจ้านั่นแหละ แล้วลุงบุญเพ็งเล่าเรื่องให้ฟังตั้งแต่พวกพ่อขาวหายไป ถึงพวกนายมั่งชวนพวกลักหนีไป พระฤาษีพึมพำขึ้นว่า เพราะพ่อขาวกับนายขอมมีตัณหาความอยากเอาลูกกระต่ายหูทองคำแท้ๆ ว่าอย่างนี้แม่นบ่นายไก่หมอยาน้อย พระฤาษีพูดจบแล้วถามหมอยาน้อย แม่นคักๆ แล้วได้ยาอันใดบ้าง ได้ยารักษาโรคขี้ทูด มันเป็นต้นคล้ายต้นบักนัด มีก้านสีเขียว ดอกสีขาวหม่น เกิดขึ้นอยู่ดินทรายริมหนองน้ำ น่าอัศจรรย์ใจแท้ มีหนองน้ำอยู่ในแผ่นดินทราย ส่วนปลายใบหรือก้านของมันแหลมเรียว คือกับหางจระเข้ครับ คนทางเมืองอินเดียและจีนเขาเรียกว่า ว่านหางแข้ ว่านหางจระเข้ ถือกันว่าเป็นยาโบราณหายากที่สุด ตอนที่พวกพ่อขาวแล่นไปสูเห็นบ่ บ่เห็นดอก มันว่ามืดตึ๊ดตือไปหมด เห็นแต่เกิบใส่ตีนพ่อขาวคู่เดียว แล้วพวกมันก็เถียงกันว่าหายไปอย่างใด หรือว่าถูกทรายดูดลงไปในสระน้ำ ถูกแผ่นดินสูบ หรือถูกผีจับไป พ่อฤาษีช่วยเล็งตาทิพย์ให้ทีเถิด นายตูมว่า ข้าบ่มีตาทิพย์ปานนั้นดอก ข้ารู้แต่ว่าใต้หนองน้ำมีบ้านเรือนของคนดึกดำบรรพ์อยู่ ตัวตนของมันเล็กต่ำเตี้ยเทียมเอวคนเรา มันอยู่ใต้ดินเอาลมหายใจที่ไหนล่ะ มันทำนาทำไร่ข้าวบ่ ลุงบุญเพ็งถามเสียงตื่นเต้น พระฤาษีพูดช้าๆแต่หนักแน่นว่า ไม่เคยลงไปบ้านเมืองของคนเหล่านั้นสักหน เพราะพวกมันไม่มีศาสนา มันพากันกินต้นไม้ชนิดหนึ่ง และมีลูกออกมา 10 ปีคนหนึ่ง จำนวนคนทั้งหมดมี 200 คน คืนหนึ่งหัวหน้าหมู่บ้านสามคนใต้ทะเลแห่งนี้ ชวนกันมาฟังเทศน์จากกู ถามมันว่าไม่อยากขึ้นมาอยู่บนดินดอกหรือ มันก็บอกว่าอยู่ในเมืองบาดาลสุขสบายกว่าอยู่บนเมืองมนุษย์ พอเทศน์เรื่องบุญกรรมให้ฟัง มันไม่เชื่อ จึงใช้ให้มันกลับ และสั่งว่าอย่าขึ้นมารบกวนมนุษย์บนโลกเลย ต่างคนต่างอยู่ไปตามสภาพความเชื่อของใครของมัน ตั้งแต่คราวโน้นเป็นต้นมา มันไม่มาอีกเลย ส่วนกูก็ไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับมัน ลุงบุญเพ็งถามว่า มันเป็นมนุษย์โบราณแท้ๆ พูดภาษาคนเราได้อย่างไร พระฤาษีบอกว่า มันพูดภาษาของมันเหมือนเสียงนกเจรจากัน แต่รู้ความหมายด้วยกระแสจิตของกูเอง และมนุษย์ใต้ดินแบบว่ามีอยู่มากมาย มันสามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้ โดยทำอุโมงค์หรือรูใต้ดิน เคยถามพระฤาษีคนก่อนว่ามนุษย์เหล่านั้นเกิดมาจากที่ใด ก็บอกว่าเป็นตระกูลของพญานาคอยู่บนเมืองสวรรค์ ขี้เกียจขี้คร้านทำการทำงานจึงถูกพระอินทร์สาปส่งให้ลงมาเกิดอยู่ใต้ดิน และให้มีผัวมีเมียและมีลูกออกมาได้ 10 ปีหนหนึ่ง ตอนสุดท้ายพระฤาษีพูดว่า ในโลกมนุษย์เรานี้มีสิ่งแปลกประหลาดน่าอัศจรรย์มากหลาย ใต้ดินทั้งบนฟ้าก็มีสิ่งลึกลับ คนจะรู้เห็นได้เฉพาะคนมีตาทิพย์เท่านั้น อายุพระศาสนาครบ 5,000 ปี โลกจึงจะแตกสลาย แล้วจะมีคนและสัตว์อันใดเกิดขึ้นมาอีกหรือไม่ยังสงสัย แต่ที่แน่นอนที่สุดคือพระฤาษีผู้ทรงศีลกับพระภิกษุบารมีแก่กล้าจะเกิดก่อนทุกคน ส่วนคนธรรมดาจะเกิดตามมาทีหลัง พระฤาษีพูดเท่านั้นก็มีเสียงเด็กชายหมีร้องมาว่า พ่อบุญเพ็งเอ้ย อีนกเอี้ยงอยู่หนใดน้อ พระฤาษีพูดว่า บักหมีมาแล้ว แล้วหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า ทุกคนลุกยืนพร้อมกันเหมือนนัดกันไว้ มองไปทางเสียงนั้นแทบลืมหายใจ